เอาละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาสรุปเรื่องการยิงแอดรถมือสองนะครับผม โดยคลิปนี้เราจะใช้เพียงแค่รูปภาพนะครับ จะเป็นเนื้อหาของส่วนรูปภาพนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ สิ่งที่ต้องคิดถึงก่อนการยิงแอดนะครับ โจทย์จากผู้ว่าจ้างหรือเป้าหมายของตัวเราเองนะครับ ให้ตั้งกฎเกณฑ์ไว้ก่อนเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ในส่วนแรกเป็นส่วนของคอนเทนต์ก่อนนะครับผม ในส่วนของคอนเทนต์นะครับผม ผมจะใช้คอนเทนต์ที่ไม่ยาวมากแต่อ่านและเข้าใจง่ายนะครับผม เพราะว่าลูกค้าจะไม่อ่านของเราไปทั้งหมดนะครับ เห็นวงกลมที่ผมวงไว้ไหมครับ วงสีแดง ตรงนั้นคือแฮชแท็กนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นเลือกค้นหาครับ และพิมพ์คำว่ารถครับ จะขึ้นแฮชแท็กที่ติดอันดับมาเลยนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นการใส่แฮชแท็กที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าไปพิมพ์ขึ้นมาเองนะครับ ในส่วนของแฮชแท็กผมแนะนำให้ใส่ สองถึงห้า อันแค่นั้นก็พอนะครับ จะมีผลในส่วนของช่องค้นหานะครับผม หลังจากใส่แฮชแท็กอะไรเรียบร้อยกับคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปเราจะมาเริ่มต้นในส่วนของชิ้นงานโฆษณานะครับ ในส่วนการทำชิ้นงานนะครับ ผมจะใช้โปรแกรม Photoshop นะครับผม ผมจะเลือกขนาดอยู่ที่ เก้าหนึ่งศูนย์คูณเก้าหนึ่งศูนย์ พิกเซลนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ ขออนุญาตไปทำรูปก่อนนะครับผม อีกหนึ่งวันเจอกันครับ ในส่วนนี้จะเป็นตัวอย่างของผมนะครับผมของผมผมจะไม่ใช้รูปรถเลย แต่ผมจะใช้ข้อความนะครับ หรือโปรโมชั่น หรือเงื่อนไขนะครับ ออกมาแสดงในภาพที่ผมทำออกมานะครับ เพื่อให้ลูกค้าสามารถรับรู้ว่าผมคือคนขายรถนะครับ การทำภาพอย่างตัวอย่างในที่นี้ ก็คือผมต้องการขายทั้งรถเก๋ง รถกระบะ รถ เอส ยู วี รถอื่นๆนะครับผม ผมจะทำไงเพื่อให้ขายรถได้รวมๆนะครับ ผมก็เลยต้องคิดคอนเทนต์แบบนี้ คิดรูปภาพออกมาแบบนี้นะครับ กลับมาที่หน้าการสร้างโพสต์กันต่อนะครับ ต่อมาอัพลงรูปภาพ อัพอะไรเสร็จ เลือกเวลาครับ ผมจะตั้งล่วงหน้าไว้สักตอนเย็นๆนะครับ ให้แอดผมขึ้นเย็นระหว่างคนเลิกงานครับ เขาจะได้มีเวลาเริ่มดูโพสต์ของผมนะครับ ในหน้านี้คือผมจะทำในหน้า Business Suite นะครับผม ทุกคนสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ หน้านี้จะค่อนข้าง ทำโพสต์ได้ละเอียดมากกว่าหน้าที่เราไปโพสต์หน้าเพจปกตินะครับ ถ้าสังเกตผมจะไม่เลือกโปรโมทโพสต์ทันทีนะครับ ผมจะเลือกไว้ทีหลังนะครับผม ในช่วงระหว่างรอเวลาโพสต์อนุมัตินะครับ ลองทำสมองให้โล่งนะครับผม เดินไปเดินมายิ้มร่าเริงแจ่มใสนะครับ และเดี๋ยวไปเริ่มบทต่อไปกันครับ ส่วนที่สามนะครับผมจะเป็นส่วนสุดท้ายเลย แต่ส่วนนี้จะต้องละเอียดมากนะครับ คือการวาง option ก่อนเริ่มการสร้างโฆษณานะครับ ในส่วนนี้ใน option จะมีอะไรบ้าง งบประมาณที่ใช้พื้นที่โฆษณา ช่วงอายุ กลุ่มเป้าหมาย ส่วนการแสดงโฆษณา และข้อความต้อนรับครับ เอาละครับ มาเริ่มสร้างกันเลยครับ กดสร้างแคมเปญใหม่ เลือกข้อความและการมีส่วนร่วม ตรงชื่อแคมเปญตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้นะครับ ในส่วนนี้ผมจะตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูไว้เฉยๆนะครับ พอกดเสร็จนะครับ จะเห็นว่ามีแบบระบบ เอ ไอ จัดการให้อัตโนมัติเลยนะครับผม แต่ในส่วนของผม ผมจะเลือกแบบการกำหนดเองนะครับ ผมจะเลือกสร้างด้วยตัวเองครับ พอเข้าสู่หน้าแคมเปญนะครับ ถ้าสังเกตดูกดเข้ามาจะมีสี่หัวข้อ ตรงนี้ไม่ต้องไปเลือกมันนะครับผม แบบทดสอบ เอ บี ก็คือการที่มันจะมีชิ้นงานหนึ่งชิ้น อีกตัวหนึ่งเป็นชุด เอ บี นะครับ แล้วมันจะเปรียบเทียบ ส่วนต่อมาจะเป็น ซี พี โอ นะครับ ผมจะเปิด ซี พี โอ และใส่งบประมาณนะครับ ถ้าสังเกตดูครับ ผมจะใส่ หนึ่งพัน แต่ผมใส่ลงท้ายเศษๆไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรฟันธงแน่ชัดนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างจากที่ผมลองมา ผมว่าการใส่เศษที่มันเกินขึ้นมา มัน มันก็แตกต่างทุกครั้งนะครับ ต่อมาคือหน้าชุดโฆษณานะครับผม ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งค่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ส่วนหน้าชุดโฆษณานะครับ เลือกแอปรับส่งข้อความ ต่อมาเลือกคลิกเพื่อส่งข้อความ เลือกเพจที่ต้องการใช้ยิง ต่อมาเลือกเพิ่มจำนวนการสนทนาให้ได้มากที่สุดนะครับผม และหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตั้งเวลาครับ ของผมผมจะตั้งเวลาในช่วงที่มีคนเลิกงานหรือคนที่เขาว่างกันแล้วนะครับผม ในส่วนนี้ควรตั้งเวลานะครับ ไม่ควรปล่อยแอดออกไปเลยนะครับผม เพราะว่าแอดจะประมวลข้อมูลก่อนนะครับ ถ้าเราปล่อยออกไปปุ๊บ มันจะกลายเป็นยิงไปด้วยและประมวลไปด้วยนะครับ ควรจะปล่อย delay ให้มันประมวลผลเสร็จก่อนนะครับผม แล้วโฆษณาเราค่อยปล่อยออกนะครับ ควรตั้งเวลาครับ ต่อมาเป็นเลือกพื้นที่ที่ผมต้องการใช้ยิงนะครับ ในจุดนี้ผมจะโจมตีชลบุรีกับพัทยานะครับ เบื้องต้นผมจะปักหมุดเข้าไปตรงที่บางแสนก่อนนะครับ สังเกตดูหมุดผมจะชิดริมทะเลเลย แล้วหลังจากนั้นผมจะปักพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ใช้รหัสไปรษณีย์แค่หนึ่งเดียวนะครับ เฉพาะตรงที่ผมเลือกเป็นจุดแรกนะครับ การปักหมุดสามารถปักได้เยอะครับ แต่ว่าการปักหมุดไม่ควรปักเกิน สิบหกถึงสิบเก้า กิโลนะครับ เพราะว่าถ้ามันมากเกินไปมันก็จะดูแบบแอดเรากระจายครับ แอดเราจะไม่อยู่ในพื้นที่และแอดมันจะกระโดดครับ ต่อมาเป็นในส่วนของช่วงอายุนะครับ ในโจทย์นี้ก็คือผมจะยิงทั้งรถเก๋งรถกระบะทำยังไงก็ได้ไม่ให้แอดผมดับ ถ้าเกิดผมยิงเป็นรูปรถไปข้อเสียก็คือผมจะต้องเปลี่ยนแอดโฆษณาบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดการยิงแบบใช้เงื่อนไขแบบนี้นะครับ แอดตัวนี้จะสามารถวิ่งไปได้นานๆ และการใส่อายุนะครับ ให้คิดถึงอย่างแรกก็คือ คนที่สามารถเริ่มต้นออกรถได้ และคนที่ใกล้สิ้นสุดการออกรถได้เหมือนกันนะครับ ทำไมคลิปนี้ผมถึงตั้งช่วงอายุห่างนะครับ เพราะว่ารูปภาพของผมเป็นรูปภาพที่ไม่ผูกมัดในเรื่องตัวรถนะครับ แต่ผมใช้เงื่อนไขทุกคนสามารถมาออกรถได้นะครับ และแอดโฆษณาของผมจะสามารถใช้งานได้ในระยะยาวนะครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆในเรื่องของตัวรถ และไม่ต้องมาสลับในเรื่องของตัวรถนะครับ จะสามารถใช้ได้ยาวๆเลยครับ ในส่วนของกลุ่มผู้ตรงตามเกณฑ์นะครับผม ผมจะใส่ความสนใจเป็นรถมือสองนะครับ ผมจะพิงรถมือสองไว้นะครับ ในส่วนของพฤติกรรมผมจะเลือกการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ผมจะใส่ Facebook Messenger มันจะขึ้นซ้ำสองอันนะครับ อยู่ในความสนใจและหมวดหมู่เดียวกันนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เหลืออย่างใดอย่างหนึ่งไว้ดีกว่านะครับ อย่างของผมผมจะเอา Facebook Messenger ออกนะครับ ผมจะเหลือแค่รถมือสองไว้นะครับ ในส่วนของความสนใจอื่นๆนะครับ ผมจะเอาเป็นเสื้อผ้าเด็กก็ได้นะครับ เพราะว่าพอแฟนดูรถเสร็จ และจะต้องมีแฟนที่เป็นผู้หญิงนะครับ เผื่อเขามีลูก คนจะซื้อของให้ลูก และแอดเราจะไปโผล่ในช่องนั้นๆนะครับ แต่ในส่วนเนี้ยเราสามารถใส่กลุ่มอื่นๆนอกเหนือจากนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามีอะไรใหม่ มีอะไรเป็นกระแส หรือว่ามีอะไรดัง อย่างช่วงก่อนหน้ามีเงินดิจิตอลใน Facebook ก็ขึ้น เราก็ใส่เงินดิจิตอลไปก็ได้นะครับผม เอาตรงไหนก็ได้นะครับ ที่คนค่อนข้างสนใจหรือเป็นกระแส แอดเราจะไปโผล่ที่หน้านั้นค่อนข้างถี่มากๆครับ การค้นหาในช่วงเวลานั้นมันจะสูงมาก ถ้าเราใส่กลุ่มเป้าหมายไปในช่วงเวลาที่เป็นกระแส แอดเราก็จะสามารถโผล่ขึ้นได้มาก และคนจะสามารถพบเจอกับแอดโฆษณาของเราได้มากๆครับ ต่อมาเป็นส่วนของผู้ที่ไม่ตรงตามเกณฑ์นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกพ่อแม่จ้างมาเรียน หรือว่าเป็นบริษัทพ่อกับแม่นะครับ ตรงนี้ผมจะเอาออกทั้งหมดเลยนะครับ ผมจะไม่เก็บไว้นะครับ ถึงเขาทักมาแต่พอเราตอบกลับไป เขาก็ไม่ตอบครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเฟซที่แบบเฟซอวตารนะครับผม ไม่ใช่เฟซแท้ๆนะครับ หรือว่าส่วนที่เป็นคนแบบนี้นะครับ ในส่วนของตำแหน่งการจัดวางนะครับ จะมีแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมก็คือ เอ ไอ เขาจะวิเคราะห์ให้เรานะครับ ถ้ายิงเป็นส่วนอื่นอาจจะใช้ได้นะครับ แต่อย่างของผมเป็นรูปภาพ รูปภาพมันจะออกแค่ไม่กี่ช่องทางนะครับ ถ้าเราสังเกตดูในหน้าที่สามครับ เราก็จะรู้เองนะครับ ส่วนของผม ผมจะเลือกกำหนดเองนะครับ ผมจะปล่อยออกหลักๆเลยก็คือหน้าฟีด สอง คือ Marketplace นะครับ และส่วนที่สามก็คือในช่องค้นหา ทำไมถึงต้องใส่ในช่องค้นหาด้วยนะครับ ตรงเนี้ยสำคัญมาก จำแฮชแท็กได้ไหมครับ ที่ผมใส่เข้าไป แฮชแท็กผมจะมีคำว่ารถมือสอง และก็รถนะครับ พอคนกดคำว่าค้นหารถนะครับ ของเราก็จะไปโผล่ขึ้นครับ เพราะว่าของเราได้รับการสนับสนุนนะครับ เพราะว่าเรายิงแอดเข้าไปในช่องค้นหาด้วยนะครับ ในส่วนนี้คือหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ หน้าที่สามคือหน้าซื้อโฆษณานะครับ หน้าเนี้ยจะมีการตั้งค่าโฆษณานะครับ จะมีการสร้างโฆษณาใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว ใช้ Mock up นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมจะเลือกใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ ว่าผมเลือกแบบโพสต์ เพราะว่าต่อให้โฆษณาเราปิดไปแต่โพสต์เรายังอยู่นะครับ โพสต์เนี่ยควรจะทำเป็นโพสต์ไฮไลท์ด้วยนะครับ จะได้มีทั้งคนถูกใจและคนคอมเมนต์ครับ พอเวลาคนมาดูหน้าเพจเขาจะเห็นว่า อู้ เพจนี้น่าสนใจนะครับ โพสต์แต่ละโพสต์มีการพูดคุย คนเข้ามาดูเยอะแยะ หรือคนมาติดตามกันเยอะแยะ คนคอมเมนต์ คนถูกใจเยอะนะครับ มันมีผลนะครับผม โพสต์ไหนที่เรายิงแอดผมแนะนำให้ใช้เป็นแบบตั้งค่าแนะนำเพจไว้ด้วยนะครับ ติดดาวไว้ที่หน้าเพจเลยนะครับผม ส่วนต่อมานะครับผมก็คือข้อความครับ ข้อความ การทำโฆษณานะครับ ควรกดสร้างใหม่ทุกครั้งนะครับ ไม่ควรใช้ของเดิมนะครับ อันแรกจะเป็นสวัสดีลูกค้า ตรงเนี้ยแล้วแต่ท่านไหนจะตั้งเลยนะครับ ตรงเนี้ยหมายเลขโทรศัพท์ ถ้าเกิดไม่ต้องไปกดเลื่อนค้นหายากครับ กดบวกหกหก มันก็ขึ้นมาได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับแนวทางว่าใครจะตั้งแบบไหนนะครับหลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ สาธุก่อนกดเผยแพร่นะครับ พูดคุยและสรุปนะครับ ข้อดีของการใช้โพสต์ยิงนะครับ ตรงเนี้ยสมมติว่าแอดเราดับครับ เราสามารถไปยิงแบบมีส่วนร่วมเพื่อมาช่วยกันได้นะครับ มันจะทำให้แอดไม่เงียบนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วโพสต์นี้จะไปอยู่ในหน้าเพจของเราครับ แล้วเราใช้เป็นโพสต์แนะนำได้นะครับ เวลาลูกค้ากดเข้ามาดูเขาจะเห็นโพสต์ไฮไลท์ของเราที่เราปักหมุดโพสต์ไว้อยู่ที่หน้าเพจนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับของคนใช้โพสต์ยิงนะครับ สำหรับรถมือสองผมแนะนำให้ยิงแบบใช้โพสต์ยิงมากกว่ายิงแบบข้อความล้วนๆนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปการยิงแอดวิดีโอนะครับผม บ๊ายบายครับ